สวัสดีค่ะทุกคน ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ไม่ได้หลายวันแล้วแหละ เป็นเกือบ2อาทิตย์แล้วอะตั้งแต่มาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็มาอยู่ในห้องเนี้ยค่ะ คือก็ไม่อยากให้เห็นเยอะขนาดนั้น เพราะว่าห้องมันรกอยู่เนาะ มันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ แต่ว่าการเป็นอยู่ที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างลำบากนะคะทุก อ้อแย่แล้ว กดผิด เพราะว่าอยู่ที่นี่ หนึ่งแหละ ไม่มีอะไรเลย ดีนะที่มีเซเว่นให้กินน่ะ ให้เข้าให้ช็อปได้ แล้วก็ตอนเดินไปทำงานก็คือ เอ้ย ตอนไปทำงานก็คือเดินไปทำงาน ถามว่าทำงานเป็นไงบ้างก็ทำงานโอเคค่ะ ก็รู้สึกว่างานยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ถามว่าอ้วนขึ้นไหม ผอมลงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่ได้กินเต็มที่ มันไม่ได้อยู่บ้านเหมือนอยู่ที่เคยอยู่ไง นั่นแหละ อยากที่แบบว่าทุกคนเคยถามมาเนาะ ว่าทำไมหรอ ทำไมถึงมาทำที่นี่ ทำแล้วสมัครยังไงอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆนะ คือแบบโพสต์รีซูเม่ไว้ในที่ที่หนึ่ง แล้วเขาก็ติดต่อมา ก็ติดต่อมาหลายที่แหละค่ะ ติดต่อมาหลายที่มาก แล้วตอนเนี้ยเหมือนจะไม่สบายนะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ เปิดแอร์ แล้วตอนที่กักตัว ตอนที่บินกลับมาจากเวียดนามเนาะ ตอนที่อยู่ในช่วง 14 วันน่ะ ก็มีคนโทรมา บอกว่าบริษัทนี้นะ สนใจ อยากให้มาทำงานด้วย แล้วตอนเนี้ยพอเรา เฮ้ย บริษัทนี้กูเคยสมัครไปตั้งหลายครั้ง ปีละครั้งสองครั้งเลยนี่หว่า ทำไมจู่ๆเขาโทรมาได้วะ เขาก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่ได้ทำบริษัทนี้ คือเราอยากทำมานานแล้ว แต่ว่าคือไม่ได้ทำสักทีอะ สมัครตั้งแต่เรียนจบจนถึงแบบ ถึงตอนเนี้ย เพิ่งได้เข้ามาทำงานไง อุ้ยเหี้ย sorry นะทุกคน เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อน เพราะว่าไม่อยากถือแล้วไง ได้แล้ว แล้วก็ถ้าถามว่างานมันโอเคไหม ก็ อยากบอกนะคะว่า สำหรับเราอะ คือเราก็ โอเคในระดับหนึ่งคือมันก็ไม่ได้หนักเหมือนอยู่ที่เวียดนามที่เราเคยทำ แล้วก็ งานมันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะ สำหรับเราแล้วอะ อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกว่า หาก ถ้าเราได้เริ่มทำอะไรแล้วอะ เราจะรู้ว่า มันเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งปัญหาน่ะ มันคือประสบการณ์เว้ย ถ้าสมมติว่ามีปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาได้มันคือความสำเร็จของเราจริงไหมทุกคน วันนี้ทำงานทั้งวัน ทั้งๆที่วันนี้วันหยุดนะ ก็เอางานมาทำด้วยเพราะว่า ก็ งานมันไม่เสร็จแล้วก็อยากจะดูว่าความคืบหน้าของงานเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เดี๋ยวไปพอไปถึงวันจันทร์เนาะก็จะได้ ลุยงานตัวนี้เลยจะได้ไม่ เสียเวลา มานั่งไล่ดูอย่างเงี้ย อันไหนที่ทำได้ก็ทำเพราะว่าเราอยู่ห้องเราก็อยู่แบบ ไม่ได้ทำอะไรถ้าไม่ได้ดูหนังถ้าไม่ได้นอนถ้าไม่ได้กินก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วไง เนาะทุกคน อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ จะพูดอะไรอีกอะ นั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละว่าแบบ งานมันก็ไม่ได้หาง่ายเนาะ ช่วงนี้มันเป็นไงมันเป็น สิ่งที่แบบต้อง อะไรมีได้ก็มีไปเนาะ เขาก็ติดต่อมา ตั้งแต่ช่วงกักตัวที่วินกลับมาตั้งแต่เวียดนามแล้วตอนนี้ ก็เขาก็บอกว่าส่งเอกสารมาได้ไหมก็เลยบอกเขาว่า ก็เลยบอกฝ่ายHR เนาะว่าแบบพี่คะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่ มันไม่สามารถที่จะ ส่งเอกสารได้เขาไม่ให้ออกจากห้องและเอกสารต่างๆคือเขาไม่ให้เอาออกเลย ก็คือเราก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่เนาะเราก็สามารถแบบอันนี้ให้เพื่อนได้แต่ว่าคือเอกสารมันอยู่กับเราหมดเลยสแกนก็ไม่ได้เคย ถ่ายรูปแบบ อะไรอะ สแกนอะใช้แอปสแกนอะมันยังไม่ได้เลยมันไม่ใช่เหมือนสำเนาจริงไงเพราะว่าที่เราสำเนาจริงเราไปถ่ายเอกสารมันจะเป็นอีกแบบนึงใช่ไหมทุกคน คือทำไม่ได้แล้วก็ไปบอกพี่เขาว่าพี่คะขอแบบ หลังช่วงกักตัวได้ไหม พี่ส่งเอกสารมาให้ก่อน เดี๋ยว น้องจะปริ้นน้องจะถ่ายเอกสารตรงนั้นอะเขียนร่างให้พี่ก่อนแล้วน้องจะถ่ายให้พี่ถ่ายรูปเนาะแล้วตอนนี้ก็ทำให้เขาหมดเลย แล้วพอเราออกไป เราออกจาก กักตัว 14 วันอะเรากลับไปถึงบ้านเนาะเราก็รีบ ทำเอกสารทุกอย่างอะสแกนต้นฉบับอะให้เขารอบนึง แล้วเขาก็บอกว่า ตอนนั้นก็กลับไปที่บ้านก็ยังกักตัวอีกนะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในมาตรการที่แบบข้ามนอกพื้นที่อย่างเงี้ยเราต้องกักตัว พอดีก็ไปอยู่กับน้องก็น้องทำงาน น้องก็ออกจากงานแล้วน้องก็ ไม่ได้ทำงานอีก เราก็เลยไปกักตัวด้วยกันอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ พอกักตัวเสร็จ ก็ไม่ใช่ แล้วก็ให้แม่น่ะ ไม่ใช่ เรา ถึงบ้านแล้วอย่างเงี้ย เราก็ให้แม่ไปสแกนให้ แล้วก็ส่งให้พี่ให้บริษัท แล้วตอนเนี้ยก็อยู่ในช่วงกักตัวก็เขาก็ติดต่อกลับมาว่า น้อง พี่จะขอสัมภาษณ์นะ เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาเวียดนาม อาทิตย์แรกที่ไป ก็สัมภาษณ์กับ พี่ๆคนไทย พี่ๆอยู่ที่นี่ที่ทำงานอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ ทั้งหัวหน้าทั้งอันเนี้ยนู่นนี่นั่นก็ถามหมดทุกอย่าง แล้ว พอ อาทิตย์ต่อไป หรือว่าประมาณ 5-6 วันนี่แหละ 3-4 วันนี่ประมาณนี้แหละ ก็สัมภาษณ์เป็นภาษาเวียดนาม ก็ ถือว่าก็ ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่อันนี้ก็คือตอนในช่วงที่ตอนช่วงนั้นนะที่พี่คนไทยบอกพี่อยู่ที่นี่บอกว่าน้องเรารู้ภาษาเวียดนาม เราต้องเรียนเราต้องพูดภาษาเวียดนามสัมภาษณ์เป็นภาษาเวียดนามด้วยนะแล้วก็ไม่ติดปัญหาอะไร เพราะว่าภาษาเวียดนามเราก็อยู่ ใน อันเนี้ยเราพูดเราสื่อสารก็ได้อยู่ในอันดับหนึ่งแล้ว ก็ ถือว่าก็ไม่เป็นไร แล้วหลังจากนั้นคือ โอเคค่ะ วันไหนว่างก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ เพราะว่าหนูว่าง ช่วงนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร พ่อแม่ก็ดำนาอย่างเงี้ย เราก็กักตัว เราก็ทำกับข้าวอย่างเงี้ย เนาะ นั่นแหละ พออันนี้แล้วเขาก็ติดต่อมาก็สัมภาษณ์ ตอนที่บอกว่าจะสัมภาษณ์ภาษาเวียดนามก็เตรียมเอกสารก็เตรียมคำศัพท์ที่แบบมันเกี่ยวกับที่ทำงานที่เราจะทำงานในฝ่ายนี้ แล้วก็เตรียมหมดทุกอย่างเนาะ สุดท้ายแล้วรู้ไหมทุกคนสัมภาษณ์อะไรคะ ไม่ได้อยู่ใน list ที่เราเคยอันนี้เลยเหมือนกับตอนสอบเลยอะ ที่แบบอ่านหมดทุกอย่างแต่ไม่ออกในสิ่งที่เราอ่านอะมันแบบมันโคตรโมโหเลยไหมทุกคน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะ <coughs> แล้วก็ อะไรอีกอะ พอมาทำงาน ก็ ติดต่อกับพี่เขาไว้ว่าจะบินกลับมาทำเฮ้ยจะขึ้นมากรุงเทพนะวันที่15เดือนที่แล้ว แต่ว่ามันอยู่ในช่วง น็อกดาวน์เขาก็ไม่ขึ้นมาเนาะ ก็เลยขอเลื่อนเขาเป็นต้นเดือน เพราะว่าตอนที่พูดน่ะ จำได้ว่าเป็นวันที่7 วันที่7สิงหา แล้วตอนเนี้ย ก็เลยขอพี่เขาว่า พี่น้องจองตั๋วแล้วแต่ว่าตั๋วไม่มี ไม่สามารถขึ้นมาทำงานได้มันต้องเป็นวันที่1ค่ะเพราะว่า มันไม่ใช่วันน็อกดาวน์ เพราะว่าน็อกดาวน์มันถึงวันที่30ในช่วงนั้นน่ะ30สิงหาน่ะ แล้วก็จองตั๋วงั้นน้องก็จองตั๋ววันที่1เลยแล้วก็ส่งใบเสร็จใบอันเนี้ยของการจองตั๋ว ส่งตั๋ว ไปให้พี่ ให้พี่ดูหน่อยนะแล้วก็โอเคค่ะหนูส่งหนูอันนี้แล้วนะคะ พอจะใกล้ถึงวันที่1ค่ะทุกคน มีเหตุการณ์ขึ้นอีกว่า สายการบินนั้นไม่มีค่ะยกเลิกอีกค่ะจองตั๋วใหม่ ตัวนั้นเราก็เก็บไว้เพราะว่าเอ้ยไม่ได้เก็บดิก็เลื่อนตั๋ว เลื่อนตั๋ว เป็นวันที่7เป็นวันที่7นะ ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ดิ อ๋อหลังจากจำได้แล้ว เพราะวันที่7สิงหาน่ะบอกว่ามันไม่มีตั๋วใช่ไหม แล้วเราจองตั๋ววันที่1ใช่ปะ แล้ววันที่10สิงหาน่ะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกอยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่บ้าน แล้วตอนเนี้ย ก็เลยขอวันที่1ผ่านมาก็เลยเตรียมตัวเตรียมอะไรมาแล้วก็เลยบอกพี่เขาว่า พี่คะ ตั๋วทั้งตั๋วหนูเลื่อนค่ะมันไม่มีสายการบินนี้มันไม่บิน หนูขอ บินไปวันที่ 8 ทำงานวันที่ 9 ได้ไหมคะ เพราะว่าวันที่ 7 หนูจะไปฉีดวัคซีนเข็ม 2 วันที่ 7 กันยานะ ฉีดวัคซีนเข็ม 2พี่เขาก็บอกโอเคน้องไม่เป็นไร ก็เลยส่งแบบกลัวพี่เขาไม่เชื่อเนาะ ก็เลยส่ง สมุดที่เราจะไปฉีดวัคซีนอ่ะ ให้พี่เขาดู นี่ค่ะหนูจะไปฉีดวัคซีนเข็ม 2 วันที่ 7 นี้ก็เลยบอกเงี้ย แล้ว วันที่ 9เอ้ยวันที่ 8 จะบินมาทำงาน ฉีดปุ๊บนอนคืนหนึ่งแล้วก็บินตอนเช้า ไม่มีตั๋วอีกค่ะ ต้องจองตั๋วใหม่ ไม่ได้จองตั๋วใหม่ ตอนนั้นจองตั๋วใหม่แล้ว ของวันที่ 1จองตั๋วใหม่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนสายการบินใหม่ แล้วสายการบินที่จองล่าสุดที่จองใหม่นะ ตอนเช้าไม่มีบิน มีบินตอนเที่ยง บินตอนเที่ยงจนมาถึงเที่ยง 40มาถึงที่นี่อ่ะ มาถึงกรุงเทพอ่ะ มาถึงดอนเมืองอ่ะ บ่าย 2พี่คะตั๋วไฟหนูเปลี่ยนเวลาบินค่ะ ก็เลยส่งอันนี้ไปให้พี่เขาดูว่าพี่มันเปลี่ยนจริงๆนะ เราไม่ได้โกหกอย่างเงี้ย โอเคน้อง ถ้าน้องมาถึงตอนไหนน้องก็โทรบอกพี่ แล้ว โอเคค่ะ ก็เลยถึง ตอนบ่าย 2ก็เลยโทรหาพี่เขา พี่เขาก็บอกว่าน้องรออยู่ที่นั่นแหละเดี๋ยวพี่ไปรับ เขาก็เอารถมารับเรามา แล้วก็มาที่บริษัทก่อน บริษัทโคตรใหญ่เลยนะทุกคน ใหญ่มาก แล้วตอนเนี้ย ก็มาทำสัญญากัน แต่ว่า ทำสัญญาเป็นของวันที่ 9 เพราะว่าเราเริ่มงานของวันที่ 9 แล้วเขาก็ให้มาทำสัญญาห้องพักห้องเนี้ย เพราะว่าห้องพักห้องนี้ไม่ใช่ห้องพักของเรานะ เราไม่ได้จ่าย เป็นห้องพักของบริษัท เพราะว่าเราเป็นเวียดนาม คือจะต้องไปฝึกงาน อยู่ในห้องฝึกงานอยู่ ก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ แล้วจะเตรียมตัวบินกลับไปเวียดนามหรือไม่ก็ไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงฝึกงานอยู่นะคะ แล้วฝากถึงหลายๆคนที่แบบว่าการที่จะทำงานอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะ เราทำงานหลายคน เราต้องแบบสื่อสารกับเขา พูดคุยกับเขา ว่า เราทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ดีไหม แล้วเราปรึกษาเสร็จเราค่อยตกลง ว่าเราควรทำยังไง หัวหน้าก็เช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปดื้อ เราจะไปอันนี้กับเขาก็ไม่ได้เนาะ โอเคทุกคน ก็ทำงานยังไม่ถึง 10 วันมั้ง เพิ่งได้ 2 อาทิตย์ค่ะ 2 อาทิตย์ แต่ก็ยังไม่ถึง 10 วันนะ เพราะว่ามาทำงานวันที่ 9 เนาะ เอ้ย น่าจะ 10 วันแล้วมั้ง 9 10 13 น่าจะใกล้ 10 วันแล้ว เพราะว่าถึงสิ้นเดือนนี้จะได้ 15 วันประมาณนั้นค่ะ โอ้ย มีวันหยุดด้วย ทำงานอยู่ที่นี่หยุดเสาร์อาทิตย์ดีจังเลย จริงไหมทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินยาแล้วก็จะไปนอนแล้วทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้หายใจไม่สะดวกแล้วเหมือนเป็นโควิดเลยอะทุกคน แบบมาตอนแรกแบบ เฮ้ย เป็นไรวะ กูเป็นโควิดหรือเปล่าวะ อย่างเงี้ยเลยนะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็มารายงานตัวให้ทราบแล้วนะคะ ว่าไม่ได้หายไปไหน แล้วก็จะพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆอะ กลับมาก็แบบเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยทุกคน โอเคค่ะ ขอตัวไปกินยานะคะทุกคน เพราะว่าน้ำหูน้ำตามาหมดแล้วอะ โอเคค่ะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Minh Mai นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ